ท่านนายกก็ ก็ ตะลึงกับเรียกว่าศรัทธาของแฟนบอลท่านนายกยกไฟฉายขึ้นนะคะ แล้วบอกว่าโหพี่แป้ง เรา น่าท่านพูดว่าเราน่าจะมีสนามที่เป็น indoor ด้วยนะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าก็ถือว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีผู้หญิงที่ให้ความสนใจเรื่องกีฬา และวันนี้ยังมีท่านรองนายกสุริยะ แล้วก็ท่านรัฐมนตรีกีฬาท่านสรวงศ์เทียนทองมา แป้งก็มองว่าทั้งสามท่านโดยเฉพาะท่านนายกแพทองธารเนี่ยท่านเพิ่งหายจาก ไข้หวัดด้วยนะ ท่านก็บอกว่า ประเทศไทยเนี่ยน่าจะมี stadium เพิ่มขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่แป้งฟังและชื่นใจ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องเกิดจากการตัดสินใจของรัฐบาล ถ้าในอนาคตนะคะ ประเทศไทยเรามีโอกาสได้มี stadium นะคะ ที่เป็น stadium ที่ที่แน่นอนตอนนี้ก็ทุกอย่างมันยกระดับขึ้นไปแล้วเนี่ยแป้งมองว่าเราก็สามารถที่จะ co เนี่ยเป็นเจ้าภาพร่วมในทัวร์นาเมนต์หลักๆของได้อีกนะคะ